สาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังเปลี่ยนสายเลือดใหม่ ไผไปไผมา มาติดตามรับชมกัน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน บ่ว่าในยูทูบและอยู่ในเฟซบุ๊ก มื้อนี้วันที่ 8 สิงหาคม 2566 กับบรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนตกมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง เป็นห่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา สาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังเปลี่ยนเลือดใหม่กันอย่างคึกคัก ไผมาไผไปกันแน่ เอาที่ชัดเจนที่ไปแน่นอนในฤดูกาลนี้ คนแรกที่ประกาศโตลงไปก่อนคือโบ วัชระ ที่ประกาศลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม เหตุผลก็อยากตามความฝัน เฮ็ดในเรื่องของเจ้าของที่อยากเฮ็ด บางคนก็บอกว่าโบ วัชระอาจสิไปเรียนต่อ หรือมาเป็นศิลปินอิสระ แต่ความเคลื่อนไหวของโบ วัชระตอนนี้ก็บ่มีความชัดเจน บ่ว่าในเพจหรือเฟซบุ๊กก็บ่ค่อยมาอัปเดต ตั้งแต่ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป คนที่สองคือยายเวอร์ ศิลปินตลกที่เป็นแม่นมของน้องอุ๋งอิ๋ง ที่หายไปจากวงช่วงที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตทางกรุงเทพฯและปริมณฑลประมาณ 1 อาทิตย์และกลับมา แต่ทางบอสโจ ยมนินทร์และผู้บริหารวง ก็มีเงื่อนไขว่าช่วงนี้พักงานก่อน หลังจากหมอลำปิดฤดูกาล ถ้าสิกลับมาอยู่วงกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่อยว่ากันใหม่ แต่ตอนนี้ทางยายเวอร์ก็ยังทันได้กลับมาซ้อมกับทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ค่อนข้างที่ชัดเจนว่ายายเวอร์น่าสิลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงประมาณเกือบ 100 เปอร์เซ็นต์แล้ว คนที่สามค่อนข้างชัดเจน ยายปวง ตีนเปิม ตอนนี้ไปเปิดโตกับหมอลำเพชรลำเพลิน เป็นวงพี่วงน้องกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาโดนสำหรับยายปวง ตีนเปิม ประวัติเพิ่นก็เคยอยู่กับรัตนศิลป์ มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ก็ไปอยู่กับเพชรลำเพลิน วงพี่วงน้องของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจน รถเมล์ กนกกร ประกาศลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และไปขึ้นนามสกุลใหม่เพชรลำเพลิน เป็นวงพ่อของน้องรถเมล์ และเพิ่งโพสต์ในเพจเมื่อสองมื้อที่ผ่านมาบอกว่า ฤกษ์งามยามดีเปิดตัวอย่างเป็นทางการในนามทายาทหมอลำเพลิน รถเมล์ กนกกร เพชรลำเพลิน ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามและให้กำลังใจรถเมล์ ขึ้นชื่อว่ารถเมล์ อยู่ไสก็คือรถเมล์ ยังเป็นรถเมล์คนเดิมของทุกๆคนตลอดไป ฝากเชียร์ ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับเพชรลำเพลินด้วยนะคะ ที่ชัดเจนตอนนี้ศิลปินที่ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็มีอยู่ประมาณ 3-4 คน แต่ไผสิมาสิไปก็ต้องรอความชัดเจนอีกเทื่อหนึ่ง โดยพ่อยุทธได้ออกมาไลฟ์สดบอกว่า ถ้าไผเข้ามาซ้อมกับวง แสดงว่ายังอยู่ แต่ถ้าบ่เห็น แสดงว่าออกไปแล้ว ก็ถ้าจนกว่าว่าศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเริ่มมาฝึกซ้อม มาฟอร์มทีมงานกันมื้อใด ตอนนี้ก็มีแค่แดนเซอร์ที่เริ่มซ้อมกันแล้วในโดมของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่เท่าที่สังเกต ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงนี้ก็มีเข้ามาคือกัน ส่วนหลายก็สิเป็นคนรุ่นใหม่สายเลือดใหม่ อย่างน้องบอมแบม ก็เริ่มเข้ามาท่องกลอนลำกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแล้ว และมีการเปิดตัวศิลปินตั้งแต่กลางๆฤดูกาล ส่วนหลายก็สิเป็นคนรุ่นใหม่ อายุยังน้อยๆ และการขึ้นการลงของศิลปินจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ได้มีผลกับสาวน้อยปานใด เพราะว่าศิลปินตัวหลักที่ยังดึงดูดแฟนคลับ เป็นแม่เหล็กแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังอยู่กับวงอยู่ และจากนี้ก็เป็นฤดูกาลที่ 2 ที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง และนางเอกใหม่ออมแอม ที่เพิ่งเปิดตัวไปปลายฤดูกาล ก็สิได้มาเป็นนางเอกเต็มตัวในฤดูกาลใหม่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำวงใหญ่ที่มีผู้บริหารอย่างบอสโจ ยมนินทร์ ตอนนี้ก็มีรถแห่ถึงสองหน่วย และตอนนี้บอสโจ ยมนินทร์กำลังเฮ็ดมินิคอนเสิร์ต เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงสะเดิดแบนด์ เพื่อรองรับงานในผับในบาร์ งานจ็อบน้อยๆ โปรเจกต์ใหม่ที่บอสโจ ยมนินทร์กำลังสิเริ่มเฮ็ดในฤดูกาลใหม่นี้ นอกจากวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นการพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าไผสิไปสิมา แต่ก็คือหยุดความดังความปังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้ดอกพี่น้อง ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ